สวัสดีครับ พบกันในรอบที่2นะครับสำหรับวันนี้ ต่อไปนี้จะเข้าสู่ในเรื่องของการสรุป แนวข้อสอบเรื่องหัวใจชายหนุ่ม ก็จะสรุปนะครับนะไปเรื่อยๆในช่วงเวลาที่ พอเหมาะพอดีกับภารกิจของนักเรียนนะครับ ช่วงแรกนะครับก็จะพูดถึงผู้แต่ง เรื่องหัวใจชายหนุ่มเป็นผลงานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่6นะครับ ซึ่งก็จะใช้นามปากกาว่า รามจิตติเนาะ แล้วก็ นามปากกาอื่นๆที่ปรากฏก็จะใช้นามปากกาหลายชื่อด้วยกันแต่ในที่นี้ หัวใจชายหนุ่มจะใช้นามปากกาว่ารามจิตติ ส่วนนามปากกาอื่นๆนะฮะที่พระองค์ได้ทรงพระราชนิพนธ์ วรรณคดีไว้อย่างเช่นศรีอยุธยา พระขันเพชร นายแก้วนายขวัญหนานแก้วเมืองบุญเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็ จะพูดถึงเนื้อหาจดหมายฉบับแรก นะครับนายประพันธ์ก็เขียนถามว่าเขียนที่ไหน ก็ใช้ ระยะเวลาในการเดินทางกลับประเทศไทยก็เขียนที่ทะเลแดง นะครับแถบทางอียิปต์ทางโน้นนั่นเองนะครับแล้วก็ขณะเดินทาง ก็ได้พบกับผู้หญิงนะครับเป็นฝรั่งเพื่อที่จะ พูดคลายเหงา ในการเดินทาง ผู้หญิงคนนั้นชื่อว่ามิสมิลเลอร์ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่หล่อนมีหวานใจมารอรับแล้วที่ท่าเรือนะครับที่อียิปต์นั่นเอง นั่นก็คือมิสมิลเลอร์นะครับ ทีนี้ถามว่านายประพันธ์เนี่ยเพิ่งเดินทางกลับ โดยทางเรือเรือชื่อว่าเรืออะไร นะครับหลายคนก็เคยถามแล้วในชั่วโมงในชั้นเรียนก็คือโอยามามะรูชื่อว่าโอยามามะรูเดินทางกลับมาจากประเทศอังกฤษนะครับไปเรียนอยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนั่นเองนะ สถานที่ใดบ้างในเรื่องที่นายประพันธ์ไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ในเรื่องจดหมาย18ฉบับที่ไม่ได้เล่าให้ นาย ประพันธ์ไม่ได้เล่าให้กับประเสริฐนะครับเพื่อนของเขานะไม่ได้ปรากฏอยู่ ก็ได้แก่นะครับชายทะเลที่มีชื่อเสียงในขณะนั้นก็คือชะอำนั่นเองแต่ที่ไปก็ไปฮันนีมูนที่หัวหินนั่นกล่าวถึงไว้ถนนหัวลำโพงก็กล่าวถึงถนนศรีพระยาก็กล่าวถึงพระราชวังสนามจันทร์ก็กล่าวถึง แล้วก็หัวหินกล่าวถึงแต่ชะอำไม่ได้กล่าวถึงนะครับ สำนวนที่ว่านะครับหล่อนเป็นผู้ที่มีชายตอมมานานแล้วหล่อนเป็นผู้ที่มีชายตอมมานานแล้วในที่นี้นะครับ ตอมหมายถึงแมลงอะไร ก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับแต่คำตอบที่ได้ก็คือแมลงภู่คงจะรู้จักนะครับแมลงภู่ตัวดำๆที่ชอบชอนชัย ไม้หรือว่าโต๊ะอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็วรรณคดีเรื่องใดที่ไม่ปรากฏในจดหมาย นะครับก็ปรากฏอยู่หลายเรื่องอย่างเช่นขุนช้างขุนแผน ก็กล่าวถึงนะครับนะหลวงพิเศษผลพานิชที่แบบว่าเป็นเหมือน ขุนช้างลักษณะของขุนช้างนะครับไม่ใช่หัวล้านอย่างเดียวนะก็คือลักษณะเด่นก็คือรักเดียวใจเดียวนั่นเองนะก็ ขุนช้างขุนแผนปรากฏสามก๊กสามก๊กก็กล่าวถึงตอนแม่กิมเนยมีลักษณะเหมือนกับนางซุนฮูหยิน ซุนฮูหยินนั่นเป็นอะไรเป็น เมียของเล่าปี่ในเรื่องสามก๊กแล้วก็ชัยเชษฐ์ ก็กล่าวถึงในเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ที่ไม่ได้กล่าวถึงก็คือเรื่องอีเหนาเนี่ยไม่ได้กล่าวถึงนะครับเราเรียนแล้วในเทอมที่1ไม่ได้กล่าวถึง จากข้อความที่ว่าหล่อนราวกับดวงไฟที่มีแมลงบินตอมว่อนอยู่หล่อนราวกับดวงไฟที่มีแมลงนะครับบินตอมว่อนอยู่ ตรงกับสำนวนฝรั่งว่า popular popular ก็คือได้รับความนิยมนั่นเองนะครับนั่นก็เป็นสำนวนที่เราก็คุ้นๆอยู่นะครับ ทีนี้เรา พูดถึงนะครับว่า ทัศนคติของคนในสมัยรัชกาลที่6นะครับก็ประมาณสัก100 กว่าปีมาแล้วแหละมองว่าการประกอบอาชีพ ค้าขายเป็นยังไงในสมัยรัชกาลที่6เขาบอกว่าเป็นอาชีพที่ไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโต ในสมัยก่อนนะครับ ก็จะส่งเสริมให้ลูกรับราชการนะครับจะได้ก้าวหน้าในวิชาชีพได้ใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ได้เติบใหญ่นะเป็นที่พึ่งพาของพ่อแม่ได้นะครับ รัชกาลที่6นะครับนะเมื่อกี้ไม่ได้กล่าวไว้นะครับว่าพระองค์ก็ได้รับพระราชสมัญญานามว่า นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็เรื่องนี้นะครับหัวใจชายหนุ่มเนี่ย ก็ถ่ายทอดเกี่ยวกับความนึกคิด และสภาพของสังคมไทยความนึกคิดและก็สภาพสังคมไทยมีอะไรบ้างสภาพสังคมไทย ก็เรื่องของการแต่งกาย เรื่องอาหารการกิน วัฒนธรรมในการเลือกคู่ครองในการแต่งงาน นะแล้วก็ นะครับวัฒนธรรมในเรื่องความเป็นอยู่ต่างๆนั่นเองนะครับ นายประพันธ์นะครับ ก็บอกว่าในเรื่องตอนแรกสุดนะครับประพันธ์ที่บอกว่า ต้องการที่จะหาสาวๆนะครับเพื่อที่จะได้พูดคุยสมาคมด้วย แสดงว่าประพันธ์เป็นคนยังไง ก็บ่งชี้นะครับว่าประพันธ์เป็นคนเจ้าชู้นะครับเจ้าชู้เนาะ แล้วก็ แล้วก็สำนวนนะครับที่เหมาะกับแม่อุไรในเรื่องมากที่สุดนะครับนะ โดยเฉพาะได้คบหากับประพันธ์นะครับตอนที่ไปดูไฟกันสนิทสนมคุ้นเคยกันแล้วในที่สุด นะแม่อุไรก็ท้องก่อนแต่งนะครับก็ตรงกับสำนวนว่าชิงสุกก่อนหามนะครับชิงสุกก่อนหาม เหตุใดนะครับพ่อของประพันธ์จึง ไม่ต้องการที่จะได้ คือได้อุไรเนี่ยมาเป็นสะใภ้ ก็บอกไปในเบื้องต้นแล้วบอกว่าเพราะแม่อุไรนะครับก็ผู้ชายมากหน้าหลายตาซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมในขณะนั้นแม้ตอนนี้ก็ เช่นเดียวกันนะครับไม่เหมาะสม ในสำนวนนะครับก็ปรากฏอยู่ในเรื่อง ที่บอกว่าปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ผูกอู่ตามใจผู้นอน นะครับปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ผูกอู่ตามใจผู้นอนนะ สอดคล้องกับเหตุการณ์ก็คือ การที่ประพันธ์พอใจที่จะเลือกคู่รักด้วยตนเอง นะฮะและก็ไม่เห็นด้วยกับการคุมถุงชน อันนั้นก็ตรงกับสำนวนนะครับนั่นเรื่องของการแต่งงานการเลือกคู่ครองนั่นเองนะครับ ทีนี้สภาพสังคมไทยในสมัยรัชกาลที่ 6 อีกอย่างหนึ่งก็ถามว่าที่เด่นชัดคืออะไรนะครับก็คือการที่ผู้ชายมีเมียมากถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา นะครับนะสื่อออกมาในตัวละครก็คือพระยาตะเวนนครนั่นเองนะครับนะพระยาตะเวนนครมีภรรยาอยู่แล้ว7คนก็ยังมีแม่อุไรแล้วก็ยังมีแม่สร้อยอีกนะครับนั่นเป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ พ่อของแม่อุไรชื่อว่าพระพินิจพัฒนากรนะครับ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความศิวิไล ในความคิดของประพันธ์ว่าศิวิไลศิวิไลหมายความว่าอะไรในความคิดของประพันธ์ก็คือยอมให้ลูกสาวคุยกับผู้ชายดึกดึกดื่นดื่นนะครับยอมให้ลูกสาวก็คือแม่อุไรนั่นเองนะครับศิวิไล ก็คือยอมให้ลูกสาวนะครับคุยกับผู้ชายดึกดึกดื่นดื่นนะครับ ทีนี้คำ ทับศัพท์นะครับอยู่อีกคำหนึ่งนะครับในเรื่องนั่นก็คือคำว่า bachelor นะครับ bachelor แปลว่าชายโสดนะครับชายโสดส่วน lecture lecture แปลว่าการบรรยายนะครับ ก็ทีนี้ ก็จะเป็นการใช้เขาเรียกว่า โวหารภาพพจน์ ที่เป็นสัญลักษณ์ มีอยู่ข้อหนึ่งนะครับข้อใดเป็นการใช้สัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์โวหารภาพพจน์ ก็จะปรากฏอยู่ก็คือในข้อความที่ว่าฉันได้กล่าวเปรยๆมาบ้างแล้วในจดหมายฉบับก่อนๆนี้ว่าฉันมองไม่เห็นอนาคตเห็นแต่เมฆหมอก คำว่าเมฆหมอกเป็นสัญลักษณ์นะครับแปลว่าปัญหาหรืออุปสรรคนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะเป็น แนวข้อสอบนะครับ แก่นของเรื่องหัวใจชายหนุ่มครับ แก่นของเรื่องก็คือแก่นของเรื่องชี้ให้เห็นปัญหาของสังคมไทย นะครับ ในการรับวัฒนธรรมตะวันตกอย่างไม่ถูกต้อง จะส่งผลร้ายอย่างไรบ้างนะครับนะ และก็ เทปนี้เดี๋ยว 10 นาทีนะครับ จะเปลี่ยนนะครับ ข้อใดที่เป็นสิ่งที่ประพันธ์คาดว่า จะได้ทำก็คือเป็นผู้เลคเชอร์พิเศษที่โรงเรียนมหาดเล็กนั่นเองนะครับเป็นผู้เลคเชอร์พิเศษก็คือบรรยายที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวงนะครับแค่นี้ก่อนครับ